เคล็ดลับอันทรงพลังในการสร้างความผูกพันกับลูกค้า การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าเป็นการมอบประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้าแต่ละราย ยิ่งคุณบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสร้างความภักดีของลูกค้าได้มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นธุรกิจและร้านค้าควรมุ่งเน้นที่การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาว เพราะพวกเขาคือปัจจัยหลักที่ช่วยเพิ่มยอดขายและกำไรให้กับธุรกิจ เคล็ดลับในการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า 1. เก็บสะสมและอัปเดตข้อมูลลูกค้าเป็นประจำ ใช้ข้อมูลลูกค้าอันมีค่าให้เป็นประโยชน์ ลองดูข้อมูลพฤติกรรมการซื้อสินค้าและความสนใจของลูกค้า จากนั้นก็แนะนำสินค้ามาใหม่หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องให้กับลูกค้า ทั้งนี้อย่าลืมอัปเดตข้อมูลอย่างเบอร์โทรและอีเมลของลูกค้าเป็นประจำ 2. เน้นคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ คุณต้องแน่ใจว่าร้านค้าของคุณมีสินค้าหรือบริการที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า ควรตรวจสอบคุณภาพสินค้าในสต็อกและสินค้าที่วางขายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าของคุณอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 3. พูดคุยสื่อสารกับลูกค้าตลอดเวลา ทางร้านควรติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเป็นประจำ และแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโปรโมชั่นล่าสุด หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง การทำเช่นนี้จะทำให้ลูกค้าไม่ลืมว่าร้านค้าของคุณยังอยู่ และยังใส่ใจพวกเขา อย่าลืมทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นกับโปรโมชั่น ส่วนลด และข้อเสนอต่างๆ 4. อย่าให้ลูกค้ารอนาน เจ้าหน้าที่ไม่ควรให้ลูกค้ารออยู่ในสายนานเกินไป หากจำเป็นต้องหาข้อมูลเป็นระยะเวลานาน ควรแจ้งให้ลูกค้าทราบ หรือขอติดต่อกลับภายหลัง 5. ให้รางวัลลูกค้า มีใครบ้างไม่ชอบของรางวัล แล้วการแจกรางวัลให้กับลูกค้าก็เป็นวิธีอันยอดเยี่ยมในการสร้างความภักดีของพวกเขา โดยรางวัลที่ว่านี้อาจจะเป็นของขวัญฟรี ส่วนลด สินค้าตัวอย่าง หรือสินค้าสุดพิเศษจากทางร้านก็ได้ สิ่งนี้จะช่วยกระตุ้นให้พวกเขากลับมาซื้อของที่ร้านของคุณอีก 6. ต้อนรับลูกค้าอย่างเต็มใจ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าพนักงานที่ร้านเต็มใจต้อนรับ และให้บริการตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในร้าน เพียงแค่ทักทายและกล่าวต้อนรับเมื่อลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน ก็ทำให้พวกเขาประทับใจได้แล้ว และวิธีนี้ก็ยังจะช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าใช้จ่ายที่ร้านได้มากขึ้นอีกด้วย 7. อย่าลืมกล่าวขอบคุณ อย่าลืมกล่าวขอบคุณลูกค้าเสมอ เพราะคำง่ายๆคำเดียวนี้ จะทำให้ลูกค้าของคุณแฮปปี้ทันที หลังซื้อสินค้าหรือบริการจากทางร้าน ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ทำความรู้จักผู้จัดทำ นางสาว Sukanda Sathongma รหัสนักศึกษา 6232D10031 ค่ะ